สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบรุ Challenger นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคการใช้งานดูแลรักษาเจ้าแบตเตอรี่ Li-Polymer นะครับซึ่งมือใหม่ BB gun หลายท่านรับแบตเตอรี่ Lipo ไปใช้งานแล้ว บางทีเนี่ยรับไปวันแรกๆนะครับซื้อไปปุ๊บเล่นวันแรกบางทีก็ชาร์จไปชาร์จมาเล่นไปเล่นมาแบตบวมเฉยเลยนะครับบางทีเล่นไปเล่นมาเอ้ยแบตหมดเซลล์ตายอะไรก็ตามแต่นะครับผมมองรู้สึกว่าเอ้ยเวลาแบตมันพังปุ๊บคุณไปเอาแบตใหม่มาเนี่ยก็อย่างที่ว่านะครับแบตก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกๆเนาะบางร้านก็600บางร้านก็650โอ้ my god มันแพงชิบหายไปป่วงเลยผมเอาว่าเอาไอ้เงิน600เนี่ยไปแบบเอาตังค์ส่วนนั้นไปซื้อกระสุนมาเล่นหรือว่าไปจ่ายค่าสนามมันยังจะแบบคุ้มค่าสักกว่านะครับคุณใช้งานมันดีๆคุณเก็บรักษามันดีๆเนี่ยมันอยู่กับคุณได้เป็นหลายๆปีเลยนะบางทีคนรักษาดีๆ5ปีก็มีไม่รู้ว่าจะเกินกว่านั้นหรือเปล่านะแต่แบตผมนี่ก็อายุการใช้งานที่ผมเล่นนี่ก็ปีกว่าแล้วนะครับผมสภาพก็ยังดูสดใหม่นะครับแต่ที่ไม่ใหม่ก็คือสติกเกอร์เนี่ยใส่เข้าใส่ออกนะครับอาจจะดูลอกหน่อยแต่ว่าสภาพแบตนะครับไม่มีบวมไม่มีอะไรนะครับยังดูสดใหม่อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาบอกวิธีกันเลยนะครับผมไป อย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับ gadget แบตเตอรี่นะครับที่เราต้องมีนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ gadget สำหรับแบตเตอรี่ของเรานะครับอย่างแรกเลยคือที่ชาร์จใช้เป็นที่ชาร์จตัวนี้นะครับผมเป็น iMax B6AC นะครับคือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถเซตค่าได้นะครับผมเนี่ยจะเป็นกี่เซลล์นะครับผมจะใช้เป็นกี่แอมป์นะครับแล้วแบตของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่ Lipo อาจจะเป็นแบตอย่างอื่นนะครับมันก็สามารถชาร์จได้นะครับผมภายในเจ้าเครื่องตัวนี้นะบอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดนะครับแนะนำนะครับเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยทำให้แบตของท่านเนี่ยอยู่ได้ยาวๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับแบตเตอรี่เวลาเราจะชาร์จเนี่ยเราทำการเสียบสายก่อนนะครับผมสีแดงสีดำนะครับตามสีที่เรารู้จักกันแล้วตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีบอกนะครับ2เซลล์3เซลล์4เซลล์5เซลล์6เซลล์ด้วยกันนะครับผมว่าแต่ละช่องเนี่ยคือเราควรจะเสียบเซลล์ไหนแล้วเราใช้เซลล์ไหนเราก็เสียบที่เซลล์นั้นนะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยผมบอกก่อนนะว่าผมใช้เป็น Lipo ขนาด 11.1 โวลต์แล้วก็ 1.1 แอมป์ไอหน้าต่างหน้าแรกเนี่ยเวลาเราซื้อเครื่องมานะครับผมไอเครื่องเนี้ยมันก็จะบอกเรานะครับว่ามันจะเป็นอะไรบ้างนะครับแบตเตอรี่ที่เราใช้ก่อนนะครับผมซึ่งแบตเราเนี่ยเราเป็น Lipo ใช่ไหมเราก็ต้องหาค่า Lipo นะครับผม Lipo โหลดไม่ใช่อ่ะนี่เจอแล้วครับผม Lipo นะครับผมเราเจอค่า Lipo แล้วเรากดที่ start นะครับมันก็จะเป็นคำว่า charge ซึ่งข้างล่างเนี่ยผมเซตค่าไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนไปที่ balance นะครับผมเพื่อในการชาร์จของมันนะครับเราต้องใช้ balance นะครับผมถ้าใช้ชาร์จนี่เดี๋ยวมันจะไม่เต็มนะเราใช้ balance นี่ก็คือเซลล์เราจะครบทุกเซลล์นะครับรู้ไว้แค่นี้ก็พอนะครับที่เหลือผมไม่รู้นะลงลึกเกินไปแล้วเรากด1ครั้งเนี่ย มันก็จะเป็นการเซตค่านะผมเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นกี่แอมป์คุณเป็น 1.2 แอมป์ 1.3 แอมป์คุณก็เซตค่าตามแบตเตอรี่ที่บอกนะครับผมเป็น 11.1 ส่วนกี่โวลต์เนี่ยของผมเนี่ยมันเป็น 3 เซลล์นะครับก็เป็น 11.1 3 เซลล์นะครับผมบางทีก็ของคุณอาจจะเป็น 7.4 2 เซลล์ก็ได้นะครับผมแต่ของผมเป็น 11.1 3 เซลล์นะครับพอเราทำการเซตค่านี้เรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำการกดค้าง เพื่อการนอนยันนะครับผมเราก็ต้องกด confirm อีกครั้งหนึ่งมันก็จะทำการชาร์จให้กับเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละเซลล์ของผมเนี่ยมีเท่าไหร่มันก็สามารถตรวจเช็คได้นะครับผมพอมันเต็มปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้ครับที่ผมนิ้วชี้เนี่ยมันจะเขียนว่า full นะครับผมพอมันเขียนว่า full ปุ๊บการทำงานของเครื่องชาร์จตัวนี้เนี่ยมันก็จะตัดการทำงานทันทีไม่สามารถที่จะชาร์จต่อได้จัดว่าแจ่มเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าจัดว่าแจ่มนะครับก็ทำให้แบตเราเนี่ยอยู่ได้ยาวๆแล้วถ้าเกิดใครที่แบบว่าเผลอชาร์จแล้วลืมเวลาเนี่ยเจ้าตัวนี้ตัดการทำงานแบตคุณก็จะยังอยู่ได้คงสภาพเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเป็นประมาณแบบว่าใครขี้ลืมก็มันก็จะช่วยคุณนะประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็นเครื่องชาร์จที่จัดว่าแจ่ม ส่วนอุปกรณ์ต่อมาที่ท่านขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องวัดค่าแบตเตอรี่ซึ่งเราจะรู้ว่าเวลาเราจะเล่นไปเนี่ยแบตหมดไม่หมดนะครับตัวนี้มันจะสามารถบอกค่าเราได้นะครับว่าเหลือเท่าไหร่12.2 ผมเหลือ 12.2 แต่ละเซลล์เนี่ยผมเหลือเท่าไหร่4เห็นไหม แต่ละเซลล์นะครับผมมันก็จะบอกหมดเลยนะครับผมว่าเอ้ยไอเนี่ย มันเหลือเท่าไหร่เหลือกี่เซลล์เราควรเก็บชาร์จไว้ไหมเราควรจะอะไรไว้ไหมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะบอกเราหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องช่วยที่ทำให้แบตของคุณเนี่ยอยู่ได้นานเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเจ้า Li-Polymer กันนะครับการใช้งานสำหรับผมนะครับก็คือการดูว่าเวลาเราเล่นไปเนี่ยแบตเราหมดเมื่อไหร่เนี่ยเราควรพักแบตเราควรเก็บแบตไว้บางทีเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าหมดเขาหมดเราไม่เท่ากันนะครับบางทีของคุณเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ย 11.1 ถือว่าแบตหมดบางคนอาจจะบอก 11.3 แบตหมดของเขาอะไรประมาณนี้แต่บางคนมามองของว่าเอ้ยยังไม่หมดยังเล่นได้ต่อนะครับบางทีมันคือมันไม่มีตายตัวนะครับแต่ผมจะบอกเทคนิคในการที่ทำให้แบตเนี่ยมันอยู่ยาวๆนะครับผมอ่ะงั้นลองดูเทคนิคของผมนะครับซึ่งเทคนิคของผมนะครับผมจะไม่ดูที่ว่ามันเหลือเท่าไหร่อย่างเช่นแบบ 11.7 11.2 11.9 ผมไม่สนใจผมจะสนใจที่ค่าเซลล์แรกเท่านั้นค่าเซลล์แรกสำหรับผมถ้ามันหมดปุ๊บมันจะอยู่ที่ 3.7 สำหรับผมนะ 3.7 นี่ถือว่าแบตเตอรี่ผมหมดแล้วบอกได้เลยนะครับว่าหมดเขาหมดเราไม่เท่ากันบางทีคนมองว่าเอ้ย 3.7 เนี่ยมันยังเล่นได้ต่อแต่สำหรับผมเนี่ยถือว่าผมจะหยุดแบตผมทันทีเพราะมันจะมีผลในภายภาคหน้าที่ผมจะมาอธิบายฟังนะครับแต่เรามาดูก่อนนะครับเซลล์แรก เราไม่รู้นะครับนะเนี่ย 11.7 เราไม่รู้นะครับนี่ 3.92 ว่าหมดไหมสำหรับผมยังไม่หมดนะครับยังเล่นได้ต่ออีกสักเกม2เกมนะครับถ้า 3.7 เมื่อไหร่ผมจะหยุดยุติการเล่นทันทีจะเป็น 3.79 3.75 3.72 3.71 ผมจะยุติการเล่นทันทีถ้ามันขึ้นที่ 3.7 เมื่อไหร่นะผมจะยุติทันทีนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้แบตผมเนี่ยมันเซลล์มันหมดหรือว่าเซลล์มันตายว่ามันแบบมันหมดไปเลยอะไรพวกนี้จะไม่ให้มันหมดอย่างนั้นนะครับผมจะให้มันมีไฟเลี้ยงอยู่ด้วยนะครับผมแนะนำนะครับว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยดูที่เซลล์แรกนะครับถ้าเซลล์แรกเนี่ยมันเหลือ 3.7 เมื่อไหร่คุณควรยุติการเล่นทันทีแล้วก็ควรเปลี่ยนเป็นแบตสำรองในการเล่นนะครับซึ่งเทคนิคต่อมานะครับผมอย่างที่บอกข้อแรกไปนะครับก็คือ 3.7 หมดนะครับแต่ผมจะมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคที่ว่าผมใช้ด้วยก็คือเวลาคุณเล่นเกมแรกเนี่ยคุณเล่นแบตก้อนนี้ไปปุ๊บใช่ไหมสาเหตุที่ทำไมผมเขียนว่า B2 B3 ผมเล่น B2 ไปเกมแรกเกมต่อไปผมเอา B2 ออกมาพักแล้วก็ผมใช้ B3 ต่อนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการทำงานแบบพักนะครับก็คือทำงานแล้วก็พักไปด้วยนะครับซึ่งยังไงเนี่ยก็แบตเตอรี่เนี่ยก็เหมือนคนนะครับผมเวลาการทำงานเนี่ยเขาจะต้องมีการพักผ่อนด้วยซึ่งเทคนิคของผมเนี่ยใช้ B2 เสร็จปุ๊บพอใช้เสร็จปุ๊บผมถอดออกเปลี่ยนใช้ B3 ต่อพอใช้ B3 เสร็จปุ๊บเอา B3 พักและใช้ B2 ต่อซึ่งบอกได้คำเดียวว่ามันจะเป็นการทำงานแบบพักแบตพึ่งไม่ให้แบตเนี่ยมันร้อนจนเกินไปนะครับ มันก็จะเป็นการถนอมแบตในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าเทคนิคโคตรใช้ได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นข้อที่ว่าอย่าหาทำกับแบตเตอรี่อย่างแรกเลยที่เรารู้ๆกันนะครับว่า Li-Polymer เนี่ยอย่าหาทำกับมันเลยนะครับผมอย่าเล่นจนหมดอย่างที่ผมเคยบอกตั้งแต่ข้อที่ 2 ไปเรื่องการใช้งานนะครับอย่าเล่นจนหมดเลยนะครับผมถ้าหมดเลยเนี่ยบางทีเซลล์ตายถ้าเล่นจนหมดเลยเนี่ยบางทีแบตบวมบอกได้คำเดียวว่าถ้ามันเกิดอาการนี้คุณเตรียมซื้อแบตใหม่ได้เลยแต่ของผมเนี่ยการใช้งานเนี่ยเห็นไหมครับผมว่าผมเนี่ยต้องค่อนข้างที่ว่าผมเนี่ยมีวินัยในการเล่น BB gun ค่อนข้างที่จะสูงนะถึงผมจะเล่นโหดเล่นอะไรเนี่ยแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะรักษาของของตัวเองอยู่นะครับเห็นไหมเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยผมจะไม่มีอาการบวมไม่มีอะไรเลยนะครับยังใช้กับผมได้อยู่ยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเล่นจนหมดและก็อย่าเล่นจนแบบให้มันแบบหมดไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เทคนิคที่ผมเคยบอกนะครับ 3.7 นะครับเพื่อที่จะถนอมแบตมันไว้นะครับก็คืออย่าเล่นหมดนะครับเทคนิคแรกแบตเตอรี่ร้อนๆนะครับแบตเตอรี่ที่เราเล่นใหม่ๆเลยแล้วแม่งร้อนๆเนี่ยแล้วเราจะชาร์จเก็บนะครับบอกได้คำเดียวว่าอย่าหาทำข้อนี้นะครับข้อนี้นะครับอย่าชาร์จแบตตอนที่มันร้อนเกินไปผมบอกได้คำเดียวว่าผมเคยครั้งหนึ่งเสียแบตไปฟรีๆเลย1ก้อนผมเล่นจนร้อนมากแล้วด้วยตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้นะครับยังเป็นมือใหม่ที่แบบเพิ่งเข้าวงการแบบไอ้หน้าละอ่อนเลยคือเล่นจนร้อนนะครับผมพอเล่นจนร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียบชาร์จไปปุ๊บโอ้ my god นะครับไม่ถึง10นาทีแบตกูบวมเป่งเป็นอึ่งอ่างเลยนะบอกได้คำเดียวว่าอย่าชาร์จแบตตอนที่มันร้อนนะครับถ้าชาร์จตอนที่มันร้อนเนี่ยแม่งบวมทันทีแล้วแม่งเสียเลยต่อให้คุณจะเล่นบทหรือเล่นยังไงก็ตามแต่ผมไม่รู้ให้แบตมันเย็นก่อนแล้วคุณค่อยไปชาร์จเก็บนะครับผมให้แบตมันเย็นก่อนนะถึงจะเอาไปชาร์จเก็บได้นะครับผมข้อนี้นะครับอย่าหาทำนะครับชาร์จแบตตอนร้อนๆนี่คือแนะนำเลยว่าอย่าหาทำนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเทคนิคการใช้งานการดูแลรักษาแบตเตอรี่ gadget ต่างๆนะครับผมที่ควรมีสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ขอ แนะนำให้ลองเอาเทคนิคของผมไปลองใช้ดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคผมก็ได้ เทคนิคของใครก็ได้นะครับสำหรับ pro player คนไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมก็จะมาลองเทคนิคของผมให้ทางมือใหม่ได้รับรู้กันบ้างนะครับ เพราะว่าการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยของผมเนี่ยก็เอาหลักฐานมาให้เห็นเลยนะครับว่าแบตผมก็ไม่มีบวม ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะแบตตัวนี้เนี่ยผมใช้งานมา 1 ปี แล้วเวลาผมเล่น BB gun เนี่ยผมเป็นคนที่เล่นโหดและเล่นหนักนะครับ ก็ดูจากสภาพแบตผมได้นะฮะก็เป็นหลักฐานอีกหนึ่งชิ้นการการันตีนะครับว่าเทคนิคของผมเนี่ยใช้ได้นะครับ รักษาแบตได้อย่างดีแน่นอนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะครบ 1,000 Subscriber แล้วนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ พี่ๆน้องๆนะครับผมก็ช่วยมาดูช่วยมากดติดตามและช่วยกันแชร์ไปนะครับผมนะอาจจะได้เป็นกำลังใจสำหรับพวกเรา Challenger นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม